สวัสดีค่ะ เรียนเชิญทุกท่านที่อยู่รอบๆงาน Dusit Edu Fair and Alumni Market Village 2023 นะคะ เดี๋ยวเวลา 15 นาฬิกานี้นะคะ จะมีการโชว์ทำอาหารจากขออภัยค่ะ เวลา 17 นาฬิกานะคะ จะมีการโชว์ทำอาหารจากเชฟปาร์คจากเรื่อง Hunger นะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถมาดูมาชมได้ที่หน้าเวทีนะคะ แล้วก็จะมีอาหารแจกให้ชิมด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเวทีแห่งนี้นะคะ และแล้วเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับลำดับต่อไปค่ะ จะเป็นการโชว์ทำอาหารจากเชฟปาร์คนะคะ ทุกคนเห็นภาพก็รู้สึกคุ้นๆกันไหมคะ เคยเห็นที่ไหนหรือเปล่า ค่ะเชฟปาร์คนะคะ เป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่อง Hunger ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเชฟปาร์คก็ยังเป็นหนึ่งในศิษย์เก่าของวิทยาลัยดุสิตธานีเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเมนูที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือเมนูที่มีชื่อว่าพาสต้าเย็นอย่างญี่ปุ่นค่ะ เมนูนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รับชมแล้วก็มาลองชิมไปด้วยกันนะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเรียนเชิญเชฟปาร์คเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนผมเชฟปาร์คนะครับภัทรวิทย์จันไทยครับผม วันนี้ก็จะมา เดี๋ยวทำเมนูง่ายๆครับที่ทุกเชื่อว่าทุกคน ดูแล้วก็เอากลับไปทำได้ที่บ้านแน่นอนนะครับ ส่วนก่อนจะทำเล่าที่มานิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเมนูนี้คือมีความเป็นมายังไงนะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันเกิดจากความขี้เกียจแล้วก็ของที่เหลือในตู้เย็นครับผม เช่น เส้นพาสต้าที่บางทีเราอยู่บ้านแล้วเราก็ต้มทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็มันก็จะอืดๆหน่อย ซึ่งมันก็จะไม่สามารถเอามาผัดเหมือนทำพาสต้าปกติได้ดีเท่ากับต้มใหม่ๆเนาะ แล้วก็ที่เหลืออีกอันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนน้ำ โซรุโซบะซารุโซบะ คือน้ำ จุ่มๆเย็นๆของญี่ปุ่นนะครับพอทีนี้มันเหลือ2อย่างรวมกันผมก็เลยเอา2อย่างมาผสมกันก็เลยเป็นที่มาของเมนูพาสต้าเย็นอย่างญี่ปุ่นนะครับผม ส่วน วิธีทำก็จะทำ ไม่ได้ยากเลยนะครับ น้ำซารุโซบะวันนี้ก็จะใช้ไม่กี่อย่างนะครับจะมีปลาโอ แห้งนะครับที่ทุกคนเคยเห็นมันอยู่บน ข้างบนของโดรายากินะครับผม แล้วก็จะมี ซอสเทอริยากิครับ ก็คือเป็นธรรมดาตามที่อยู่บ้านทั่วไป ครับ ชึบชึบ เดี๋ยวเราจะผสมใส่อันนี้เนาะ สักครู่นะครับ อีกอันนึงจะเป็น น้ำมันงาครับ ก็ ทุกคนอาจจะมีน้ำมันงาไว้ที่บ้านอยู่แล้วหรือว่าถ้าสมมุติว่าทุกคนไม่อยากทำก็ใช้น้ำซารุ โซบะได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีโชยุครับแล้วก็พอนสึนะครับผม แล้วก็ถ้าผมจะชอบให้ น้ำสลัดมีกลิ่นวาซาบินิดหน่อยก็จะใส่วาซาบิสดลงไปด้วยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือใส่ทุกอย่าง เข้าด้วยกันนะครับ มีทวนให้อีกทีหนึ่งก็มีเทอริยากิมีน้ำมันงามี ปลาคาซึโอะนะครับ แล้วก็มีโชยุ แล้วก็ซอสพอนสึนะครับพอนสึก็จะให้รสเปรี้ยวครับเทอริยากิจะให้รสหวานโชยุจะให้รสเค็ม นะครับก็จะทำให้น้ำของเรามีความครบรสมากขึ้นนะครับใครชอบ หวานหรือว่าเค็มมากน้อยก็สามารถใส่ได้ตามใจเลยนะครับ เสร็จแล้วผมจะใส่วาซาบิสดลงไปด้วย นะครับ วาซาบิก็จะให้กลิ่นนะครับแล้วก็ให้ความเผ็ดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ผสม แบบนี้ เราจะได้ จริงๆเราผสมทิ้งไว้ก็ได้นะครับแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ก็จะได้น้ำ ผมเรียกมันว่าเดรสซิ่งแล้วกันเพราะว่าบางคนถ้าไม่เอามาทำพาสต้าเย็นก็เอาไปทำน้ำสลัดได้นะครับ เสร็จปุ๊บผมจะเพิ่มกลิ่นหอม ด้วยผิวเลมอนนะครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ ผมก็จะ ใส่ น้ำเลมอนลงไปด้วยนะครับเพื่อให้รสเปรี้ยว ผมชอบกินเปรี้ยวหน่อย นี่จริงๆก็ แค่ประมาณนี้เลยครับน้ำสลัดเดรสซิ่งง่ายๆเสร็จปุ๊บเราก็ เริ่มจากเอาของที่เราอยากจะใส่ลงไปอย่างวันนี้ผมก็เป็นพาสต้านะครับเลือกมาหลายๆแบบเลยมันจะได้น่ารักเนาะ ก็จะเอาพาสต้านะครับ ใส่จานเสิร์ฟ เพราะว่าพาสต้านี่คือเราต้มมาแล้วนะครับก็จะเป็นต้มแบบแช่ตู้เย็นค้างคืนเอาไว้ ก็คือพาสต้าที่เหลือจากการที่เราเอามาทำ ผัดพาสต้านะครับเหลือๆก็เอามา ผมก็ วันนี้ หน้า พาสต้าเย็นจะมี มอสซาเรลล่าเชอร์รี่นะครับก็จะใส่เป็น มอสซาเรลล่าสดลงไปด้วยแล้วก็จะมีมะเขือเทศจริงๆผักพวกนี้ก็สามารถใส่ได้ตามชอบของเราเลยนะครับ ไม่มีผิดมีถูก ใส่แตงกวาญี่ปุ่นด้วยครับ ใครชอบ ผักสลัดหรือว่าอยากใส่ผักอื่นๆจริงๆก็สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ที่เราสะดวก ชึบ แล้วก็ผมจะเพิ่มรสชาติด้วยตัวชีสนะครับก็จะทำให้มีความ นัวมากขึ้นใน พาสต้าของเรานะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราได้พาสต้าเราแล้ว เราก็จะใส่น้ำที่เราเตรียมลงไปนะครับ จริงๆถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันไม่รู้ว่าจะต้องใส่ซอสเท่าไหร่อะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ทุกคนค่อยๆใส่เนาะ แล้วค่อยๆชิม ก็จะได้ไม่เค็มจนเกินไปนะครับ ส่วน ถ้าทุกคนที่มานั่งดูแล้วอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็จะมีแจกอยู่ด้านล่างนะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะตกแต่งด้วยปลาคัตสึโอะ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมเล็กน้อยนะครับ จริงๆวันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูพาสต้าเย็นอย่างญี่ปุ่นนะครับ ทำง่ายๆสามารถดูแล้วก็เอากลับไปทำได้ที่บ้านเลยส่วน ถ้าใครไม่อยากทำวุ่นวายน้ำสลัดวุ่นวายก็สามารถใช้น้ำหมี่เย็น ของญี่ปุ่นมาผสมกับเส้นพาสต้าที่เหลือในตู้เย็นได้นะครับแล้วเดี๋ยวมีด้านนี้เดี๋ยวจะมีคนช่วยแจกให้นะครับสำหรับ คนที่อยากชิมนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากถ่ายรูปว่าหน้าตาเป็นแบบไหนก็สามารถมาถ่ายได้ที่จานนี้นะครับ มีใครอยากรู้อะไรไหมเอ่ยหมายถึงว่าไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเผื่อแบบอยากรู้หรือว่าอยากได้เทคนิคอะไรแนะนำเพราะจริงๆแล้วมันเมนูนี้มันเป็นเมนูง่ายๆเพราะว่าด้วยความตั้งใจของผมผมอยากให้ทุกคนที่มาเดินผ่านแล้วดู ไม่ต้องเข้าใจอะไรยากครับแบบมาถึงปุ๊บดูอ๋อมันเป็นประมาณนี้เฮ้ยทำไม่ยากเราก็อยากดูแล้วเอากลับไปทำได้จริงๆเพราะว่าถ้าผมทำยากแล้วคนที่มาดูเงี้ยดูไปก็กลับไปทำไม่ได้ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคนดูก็เลยรู้สึกว่าแบบผมเลือกเมนูประมาณเนี้ย ที่คนดูแล้วกลับไปทำได้น่าจะมีประโยชน์ที่สุดนะครับ มีใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับผม ถ้าเกิดว่าเส้นพาสต้าเราต้มแล้วเราก็ใช้เลยถูกไหมครับหมายถึงว่าก็ใช้ได้ครับแต่เราจะต้องต้มให้มัน overcook นิดนึงให้มันนุ่มหน่อยเพราะว่าถ้าปกติเราต้มเส้นพาสต้าเราจะต้มเผื่อเอาไปผัด เพราะฉะนั้นมันจะมีความ al dente หรือว่าแข็งเพื่อให้เส้นมันดูดซอสเข้าไปแต่ตอนนี้เราไม่ได้อยากให้มันดูดซอสเข้าไปในเส้นเยอะเพราะมันจะเค็มเราอยากให้แค่คลุกเฉยๆทีนี้เราก็อาจจะต้องต้มเส้นให้มันนุ่มเลยแบบต้มแบบพอดีกินเลยครับเพื่อที่เราจะเอามาทำสลัดเราก็กินได้เลยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราต้มเส้นสำหรับผัดแล้วพอเราเอามาคลุกเส้นมันจะแข็งเกินไปใช่ครับ ถ้าปกติโดยการที่ปกติในการต้มเส้นพาสต้าก็เราก็จะใส่เกลือกับใส่น้ำมันลงไปในน้ำทีนี้พอเราเอาขึ้นมาเรากรองน้ำร้อนออกเราก็น็อกเส้นพาสต้าเย็น ด้วยน้ำอุณหภูมิปกติอะถ้าเราทำอยู่บ้านเนาะเราก็อาจจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปคลุกเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกัน แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นใส่กล่องเข้าตู้เย็นได้เลยครับจริงๆก็ถ้าเราต้มเส้น al dente ก็จะอยู่ได้ประมาณ 1-2 วันถ้าจะสำหรับผัดนะครับถ้ามันเกินนั้นนะมันก็จะเส้นมันก็จะค่อนข้างนุ่มแล้วเอามาผัดแล้วมันจะเละก็เลยเกิดเป็นเมนูนี้ขึ้นครับ ใช่ครับ อ่า จริงๆอันนี้ผมต้มมาตั้งแต่วันพุธนะครับวันนี้วันอะไรศุกร์2วันจริงๆก็อยู่ได้นะหมายถึงว่าแบบเพราะว่าเรา ผมก็ยังไม่เคยลองแบบเต็มที่เลยนะว่าแบบมันหมายถึงว่าอันนี้ก็ตอบตรงๆว่าแบบเราก็ไม่เคยลองแบบถ้าพาสต้ามันอยู่ในตู้เย็นเราอาทิตย์หนึ่งเราก็คงไม่กล้ากินแล้วแหละ <laughs> สำหรับเรานะหมายถึงว่าเราก็คงต้องทิ้งแหละแต่แบบเราว่าน่าจะแบบประมาณ 3-5 วันอะแม็กซิมัมน่าจะ5วัน จริงๆมันก็กินได้แหละแต่เราว่าแบบมันก็ไม่ควรอะหมายถึงว่าแบบพอมันเป็นแป้งอะไรเงี้ยมันก็เกิดแบคทีเรียมันเป็นอาหารของแบคทีเรียเนาะ จริงๆพอนสึเป็นเหมือน เป็นซอสที่เป็นโชยุประเภทหนึ่งครับที่เขาเอาไปหมักให้เกิดรสเปรี้ยวขึ้น ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับจิ๊กโช ที่จิ้มขนมจีบ ใช่แต่จิ๊กโชมันจะมีกลิ่นเดียวแต่พอนสึญี่ปุ่นมีหลายกลิ่นมีกลิ่นยูสุ กลิ่นมะนาวซูเดจิหรือว่าถ้าเป็น plain ก็จะเป็นซอสที่แบบมีรสเปรี้ยวๆเหมือนใช้ feel จิ๊กโช จริงๆก็ใช้ได้ครับมันก็จะออกไปรสชาติค่อนข้างไปทางจีนๆหน่อย มันจะมีสลัดเย็นที่เป็นแตงกวาเย็นของจีนก็ใช้จิ๊กโชกับมัสตาร์ดแทนพอนสึกับวาซาบิ อ่า เหมือนกันมีเมนูที่ใช้จิ๊กโชทำสลัดประเภทนี้เหมือนกัน ถ้าไม่มีใครถามเราเริ่มจากการกินกันก่อนดีกว่านะครับเผื่อมันไม่อร่อยเราก็ไม่รู้จะถามไปทำไมเนาะ ผมรบกวนอาจารย์ช่วยแจกหน่อยได้ไหมครับ อ๋อจริงๆไอ้ถ้าตัวเส้นนี้มีหลายเส้นเลยครับที่ใช้วันนี้ก็จะมีเพนเน่มีฟูซิลี่ มีออเคียเต้ออเคียเต้จะเป็นเหมือนเปลือกหอย หน้าตาจะเป็นฝาฝา แล้วก็มีฟูซิลี่จะเป็นเกลียวเกลียวแล้วก็มีฟาฟาเล่ครับจะเป็นฟาฟาเล่แปลว่าผีเสื้อ แต่หน้าตามันเหมือนโบ ก็กินเย็นๆก็จะรู้สึกสดชื่นครับเหมาะสำหรับคนขี้เกียจอยู่บ้านแบบผม <laughs> อันนั้นเพนเน่ครับ ถ้าเป็นแท่งๆแล้วก็เป็นหัวตัดๆเฉียงๆก็จะเป็นเพนเน่ จริงๆเราใช้เส้นอะไรก็ได้นะครับ แต่อันนี้เลือกมาให้มันดูน่ารัก ไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรกันหรอหมายถึงว่า ได้ครับได้ครับ
ค่ะก็ระหว่างที่ทุกท่านกำลังเพลิดเพลินกับเมนูของเชฟปาร์คอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ขอโอกาสนะคะในการมอบประกาศนียบัตรเพื่อเป็นการขอบคุณให้กับเชฟปาร์คที่มาแสดงโชว์ทำอาหารให้เราได้ชิมกันในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณสุชาดานะคะ School Director จากสถาบัน Le Cordon Bleu ดุสิตขึ้นมามอบประกาศนียบัตรค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เดินนานหน้าครับมา <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณเชฟปาร์คอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ เมนูที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังอยู่ในบริเวณงานนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ เพราะว่าในวันนี้ค่ะ เรายังมี lucky draw เหลืออยู่นะคะ ยังมีรางวัลมากมายที่พร้อมจะมอบให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ หากใครมีการใช้จ่ายภายในงานนะคะ มูลค่ามากกว่า 500 บาทขึ้นไปค่ะ สามารถ เขียนคูปองแล้วก็ไปหย่อนที่บูธที่อยู่ทางด้านขวามือทางฝั่งนู้นได้นะคะ เราจะประกาศรางวัลในเวลา 18 นาฬิกาค่ะ